มากๆนะคะเพื่อนๆ อันนี้มันแทบจะ มีเลือดออกแล้วนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานกว่านี้นะคะ รู้สึกว่ามันแตกแล้วก็มันด้านมากๆนะคะ วันนี้เราก็จะมาขัดเท้าชดเชยวันพ่อกันนะคะ
เราก็มาเริ่มต้นทำสูตรส้นเท้าแตกกันเลยค่ะ ก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ถ้วยแบบนี้เลยค่ะ และก็วาสลีนนะคะ ตักลงไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะตามด้วยน้ำมันมะพร้าวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ต่อมาสุดท้ายก็เป็นมะนาวนะคะ เติมลงไปหนึ่งลูกเลยนะคะ ในความรู้สึกเราถ้าเกิดว่าผสมเข้าไปแล้วมันเหลวนะคะ เราสามารถเติมน้ำตาลทรายแดงลงไปอีกได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ก็จะได้เป็นเนื้อครีมสครับแบบนี้นะคะ เราถึงจะสามารถเอาไปขัดส้นเท้าของคุณพ่อได้จ้า ได้เวลาแล้วค่ะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เราก็นำส่วนผสมนะคะ มาขัดบริเวณตรงส้นเท้าที่มันแตกนะคะ ดูอย่างของคุณพ่อคุณแอ๋วนะคะ รู้สึกสงสารท่านมากๆเลย ส้นเท้าแตกแล้วก็ด้าน แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นาน อีกต่อไป คิดว่าคงจะมีเลือดไหลออกมา ท่านคงเจ็บปวดเจ็บแสบน่าดูนะคะ คุณแอ๋วก็เลยได้ลองเอาสูตรนี้นะคะ มาทำให้ท่านลองดูและเราก็จะมาดูผลลัพธ์ไปพร้อมๆกันในวันนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราทำการนวดส้นเท้านะคะ ได้ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็จะใช้ถุงเท้านะคะ ใส่ไว้นะคะ รออีก สามสิบ นาทีนะคะ เราถึงจะล้างออกนะคะ แล้วก็มารอดูผลลัพธ์ด้วยกันวันนี้เลยนะคะ
นี่นะคะทุกคนก็ได้เวลาครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ที่เราใส่ถุงเท้านะคะ พอกไว้แบบนี้นะคะ และเราก็จะเปิดถุงเท้าให้ท่านพ่อกันนะคะ วันนี้เพื่อที่จะไปล้างนะคะ ก็เปิดถุงเท้าได้เลยค่ะ เฮ้ยทุกคนมันมีคราบของ ของส้นเท้าแตกๆติดออกมาด้วย เดี๋ยวเราก็จะไปทำการล้างกันเลยนะคะ อ่าทุกคนเราก็ มาล้างกันได้เลยค่ะ แต่ว่า ครูแอ๋วจะใช้ฟองน้ำด้วยนะคะสูตรนี้ เพราะว่าเท้าพ่อแตกมากนะคะ ทุกคน เดี๋ยวครูแอ๋วก็จะทำการล้างเลยนะคะ โดยจะเอาสกอตไบรท์ขัดเลยนะคะ ทุกคน ขัดแบบนี้เลยนะคะ รู้สึกว่า มันจะมีอะไรหลุดหลุดออกมานะคะ ทุกคน เดี๋ยวรอดูนะคะ พอเจ็บปะ เราต้องใช้แรงในการถูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูพร้อมกันไปเลย ว้าวทุกคน ดูใกล้ๆเลยค่ะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะทุกคน จากที่ส้นเท้าพ่อแตกมากถึงมากที่สุดนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้นานให้เรื้อรังนะคะ มันก็อาจจะมี เลือดไหลออกมาแล้วมันก็จะทำให้เราเจ็บเท้าได้นะคะ เห็นไหมทุกคนรู้สึกดีมากๆเลย จากส้นเท้าแตกๆอ่ะเอาอย่างนี้เดี๋ยวแขวจะให้เทียบดูกับส้นที่ไม่ได้ทำนะคะ พอติดนะ พอโชว์ทางนี้ พอเห็นเอาทางนี้ทางนี้ทางนี้ มาเดินกลับกล้องให้ อันนี้คือส้นเท้าที่ไม่ได้ทำการขัดนะคะ และก็อันนี้คือโอ้ย สวยใสมากค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับสูตรแก้ส้นเท้าแตกของครูแอลที่นำมาแชร์กันในวันนี้นะคะ แล้วก็สามารถ